คืออันเนี้ยบอกเลยเลยว่าข้อสอบชอบมาก เริ่มจากอันนี้ก่อนเลยสามยกกำลัง สอง x บวกสามใช่ป่ะ มันก็แยกออกมาเป็นสามยกกำลัง สอง x คูณสามยกกำลังสามได้ มันเป็นบทกลับของฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังจับบวกอะใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเราเคยเรียนเอ้ยฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังจับบวกกลายเป็น สอง x บวกสาม ถ้าเราทำแบบนี้ขึ้นไปเป็นตัวนี้ได้เราก็ต้องย้อนกลับได้ ไปเจอเลขชี้กำลังบวกกันอยู่ก็แยกเป็นฐานเหมือนกันคูณกันได้นะตัวแรกคือสามยกกำลัง สอง x คูณกับตัวที่สองคือสามยกกำลังสามเห็นป่ะเออแตกมาครับเป็นบทกลับของฐานเหมือนกันคูณกัน เห็นไหม ลบห้าห้าเขียนเหมือนเดิม ไอ้นี่แจกแจงธรรมดานะยี่สิบแปดแจกเข้าไปยี่สิบแปดคูณสามกำลัง x ยี่สิบแปดคูณลบสองลบห้าหกใช่ป่ะยี่สิบแปดคูณสองมันห้าหกอ่ะก็ได้ลบห้าหก <laughs> พอมาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยบางคนเริ่มแบบเฮ้ยมันไปยังไงต่อวะจริงๆโจทย์นี้มันเป็นโจทย์ pattern หรือถ้าสไตล์ของพวกเด็กที่จะไปสอบ เอ็ม วิทชอบพูดกันโจทย์ scene อ่ะมันเคยเห็นจนชินตา คือพี่จะบอกให้นะสามยกกำลัง สอง x ตัวเนี้ยเนี่ยตัวนี้นะสามยกกำลัง สอง x มันสามารถเขียนเป็นสามยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองได้ เพราะมันมาจากที่เคยเรียนไงเลขชี้กำลังซ้อนกันเอามาคูณกัน เพราะฉะนั้นถ้าซ้อนแบบนี้ x คูณสองได้ สอง x เห็นป่ะ ไปได้ก็กลับได้ไปเจอเลขชี้กำลังคูณกันอยู่คือสองกับ x น้องก็แตกมาเป็นอะไรครับ x กับสองซ้อนกันอยู่ได้ไหมได้ครับเพราะฉะนั้นตัวนี้มันสามารถเป็นตัวนี้ก็ได้ หรือบางคนบอกพี่เอขาเอ้ยแล้วมันเป็นตัวนี้ได้ไหมครับพี่คือสามกำลังสองทั้งหมดกำลัง x ก็ได้ไอ้นี่ก็ได้ เห็นไหมฮะเนี่ยมันก็ซ้อนกันอยู่ใช่ไหมสองคูณ x ก็ได้ สอง x แต่ครับถ้าจะเอามาทำโจทย์ข้อนี้มันควรจะจัดแบบนี้ติ๊กถูกให้มันหน่อยปริ้งเพราะอะไร เพราะมันจะมีหน้าตาสามกำลัง x เหมือนกันเห็นป่ะถ้าแกไปจัดอันนี้ถูกก็จริงใช่ป่ะครับแต่มันกลายเป็นอะไรครับสามกำลังสองไม่ใช่สามกำลัง x เหมือนตัวนี้เพราะฉะนั้นอันล่างก็ได้แต่ถ้าเกิดข้อนี้มันใช้อันบนเห็นไหมครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็มาเลยครับมันจะได้เป็นสามกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองคูณกับสามกำลังสามเนี่ยที่บ้านเรียกใครตอบเก้าตบเขาหักเลยนะบอกซ้ำๆเก้าทุเรศสามยกกำลังสาม สามคูณกันสามตัวยี่สิบเจ็ดลบห้าห้าเห็นป่ะเลขไม่ได้ยากเดี๋ยวดูแยกตัวประกอบเป็นก็จบยี่สิบแปดคูณสามยกกำลัง x ลบห้าหกจากนั้นเนี่ยนะครับสังเกตนะถ้าเราแทนสามกำลัง x เป็น a นะมันจะง่ายไปเลยเนี่ยขออนุญาตแทนให้ดูตรงนี้นะเห็นป่ะมันง่ายจริงๆนะถ้าเราแทนสามกำลัง x เป็น a อ่ะ เห็นปะ มันคือสมการกำลังสองธรรมดานี่หว่า a กำลังสองคูณยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบเจ็ด a กำลังสอง เห็นปะ ยี่สิบแปด a ก็ย้ายไปเป็นลบยี่สิบแปด a โอ้ยนี่ยิ่งกระจอกหนักลบห้าหกย้ายไปเป็นบวกห้าหกลบห้าห้าบวกไปห้าหกเนี่ย เนี่ยย้ายมาก็เป็นเหลือบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ แล้วแยก frac แยก frac แยก factor แยกไม่ออกอะตัวเนี้ยยี่สิบเจ็ด a กำลังสองลบ ยี่สิบแปด a บวกหนึ่งเท่ากับศูนย์บางคนบอกไม่ค่อยคุ้นเคยเลยอะเคยแต่มันเป็น x กำลังสองกับ x เอ้ย ฝึกไว้ตัวแปรเป็นอะไรก็ได้จะเป็น x เป็น y เป็น a เป็น b ได้หมดตัวนี้ถ้าแยก factor กันจริงๆนะครับ ขออภัยน้องม หนึ่งม สองที่ยังไม่ได้เรียนแยก factor ด้วยนะม สามขึ้นไปดูนะยี่สิบเจ็ด a กำลังสองเนี่ยแยกเป็นยี่สิบเจ็ด a กับ a เห็นป่ะ ลบบวกเนี่ยโอ้ลบคู่เนี่ยฮะมันเป็นกติกาของการแยก factor อยู่แล้วถูกป่ะบวกหนึ่งเนี่ยแยกได้แบบเดียวคือหนึ่งกับหนึ่ง อ้าวเช็คพจน์กลางดิได้ลบยี่สิบแปด a เปล่าใกล้ใช่ป่ะครับ เอาเอาเอาไกลก่อนไกลคูณไกลลบยี่สิบเจ็ด a ใกล้คูณใกล้ลบ a ลบยี่สิบเจ็ด a รวมกับลบ a ลบยี่สิบแปด a เป๊ะเลย แสดงว่าแยกถูกเห็นป่ะแล้วตรงนี้ก็กลายไปแล้วครับ วงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ เนี่ยวงเล็บแรกเท่ากับศูนย์เนี่ย a ก็ตอบ หนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด มันต้องเร็วนะย้ายลบหนึ่งไปเป็นบวกหนึ่ง ย้ายยี่สิบเจ็ดลงหาร a เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดวงเล็บที่สองเท่ากับศูนย์ a ตอบหนึ่ง แสดงว่า a เป็นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดกับ a เป็นหนึ่งแล้ว a คือใคร a คือสามกำลัง x มันก็เลยได้สามกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดกับสามกำลัง x x เท่ากับหนึ่งอ่ะ เห็นไหมอ่ะตรงนี้ใครไม่รู้เรื่องบ้าง แทนเป็น a ปุ๊บเป็นไง ย้ายมาอยู่ด้วยกัน สมการกำลังสองแยก factor เวลามันเป็นสองวงเล็บคูณกันเท่ากับศูนย์เนี่ยนะเวลาหาคำตอบเนี่ย ก็จับวงเล็บแรกเท่ากับศูนย์ หรือจับวงเล็บที่สองเท่ากับศูนย์ นะครับคำตอบที่มาหรือกันเนี่ยคือเอาคำตอบมารวมกัน นะครับเนี่ยก็ทำไปเรื่อยๆเนี่ยจับเท่ากับศูนย์เนี่ยกระจอกมากเลยนะครับ แต่คราวนี้เนี่ยพี่จะบอกให้ว่า เฮ้ยพอเราเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ไม่ต้องไปแทนเป็น A ก็ได้ในฝึกนะสมมุติว่าเราทำอีกรอบนึงแต่ไม่ต้องแทนเป็น A เป็นการฝึกไง คนเรามันฝึกยังไงได้อย่างนั้นนะเว้ยนะครับ เพราะฉะนั้นฝึกนิดนึงนะอ่ะ มองตัวนี้เหมือนเป็น A ใช่ป่ะ อ่ะก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันอ่ะค่อยๆย้ายคล้ายๆแบบเมื่อกี้เลย สามกำลัง x ยกกำลังสองใช่ป่ะเออยี่สิบเจ็ดก็เอามาวางไว้ข้างหน้าได้เป็นสัมประสิทธิ์ ย้ายยี่สิบแปดคูณสามกำลัง x มาเป็น ลบยี่สิบแปด คูณสามกำลัง x ลบห้าหกย้ายไปเป็นบวกห้าหกโอ้โหลบห้าห้าบวกไปห้าหกบวกหนึ่ง เท่ากับศูนย์เห็นป่ะมองมองคล้ายๆตัวนี้คล้ายๆตัวนี้เห็นป่ะ แยก factor ตัวนี้ครับ ยี่สิบเจ็ด สามกำลัง x ยกกำลังสองแยกเป็นยี่สิบเจ็ด สามกำลัง x กับสามกำลัง x เห็นป่ะ ลบบวกแยกเป็น ลบลบ บวกหนึ่งแยกได้เป็นหนึ่งกับหนึ่ง เห็นไหมครับ จับวงเล็บนี้เท่ากับศูนย์อ่า ได้สามกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ด จับวงเล็บนี้เท่ากับศูนย์ สามกำลัง x ลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ สามกำลัง x เท่ากับหนึ่ง คือที่พี่ทำสองรอบนี่ไม่ได้ไม่ได้อะไรมากนะคืออยากให้น้องฝึกทำแบบนี้ เออแต่ถ้าน้องแทน A แล้วโอเคกว่าน้องก็แทนไปเรื่อยๆแต่พอสักพักหนึ่งพอน้องมีความรู้สึกว่าทำแบบนี้ได้มันจะเร็วกว่าเห็นปะ เออไม่ต้องไปเปลี่ยน A ไปเป็นสามกำลัง x อีกรอบหนึ่งเห็นไหมมันก็คล้ายๆกันนะพอได้ตรงนี้ปุ๊บใกล้จบแล้ว คืออันนี้สอนไปแล้วนะครับยี่สิบเจ็ดเนี่ย มันคือ สามกำลังสาม เพราะฉะนั้นหนึ่งส่วนยี่สิบเจ็ดคือหนึ่งส่วนสามกำลังสามเด้งขึ้นหนึ่งส่วนสามกำลังสามเด้งขึ้นกลายเป็น สามยกกำลังลบสาม จำได้ป่ะเมื่อกี้ใช้ไปทีหนึ่ง หนึ่งส่วนสี่กำลังสี่ข้อเมื่อกี้เด้งขึ้นกลายเป็นสี่ยกกำลังลบสี่ เพราะฉะนั้นอันนี้มาครับมันคือสามยกกำลังลบสามนั่นเอง จากนั้นมา อ่าถ้าฐานเหมือนกันเท่ากันเลขชี้กำลังจับเท่า x เท่ากับลบสามเป็นคำตอบที่หนึ่ง สามกำลัง x เท่ากับหนึ่งอันนี้มองได้สองแบบ มองแบบเซียนเลยก็ได้เฮ้ยมันต้องยกกำลังศูนย์ สามมันจะไปยกกำลังอะไรได้หนึ่งวะก็ต้องยกกำลังศูนย์แสดงว่า x เป็นศูนย์จบก็ได้ เข้าใจป่ะเออสามยกกำลังศูนย์ได้หนึ่งหรือถ้าเกิดว่าน้องมองแบบเฮ้ยต้องต้องจัดให้สองข้างฐานเหมือนกันน้องก็ค่อยๆแก้ไป ถ้าอาจารย์โรงเรียนน้องชอบแบบความเป็นระเบียบอะเข้าใจป่ะเออเป็นระบบอย่างเงี้ยก็เปลี่ยนสามเป็นสามกำลังศูนย์ฐานเหมือนกันเท่ากันเลขชี้กำลังเท่า x เท่ากับศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับไม่ต้องถามนะว่าพี่เอ๋ตอบอะไรตอบสองคำตอบ นะครับ x ตอบลบสามกับศูนย์นั่นเอง